พรรคเนี่ยที่อวดอ้างสรรพคุณเนี่ยแล้วมันไม่ตรงปกโฆษณาเกินจริงไว้อย่างเงี้ยจะทำอย่างไร
อืม
อืมอย่างเนี้ย เมื่อวานเห็นมีคุณสสเจี๊ยบอดีตสส
ค่ะ
เขามาบอกว่า สังคมควรให้อภัยคุณปูอัด
ใช่เพราะเขายังมีเหมือนเอ่อมีแนวทางแล้วก็อุดมการณ์ที่ตรงกับพรรคก้าวไกลมองยังไงคะ
อืมทำไมในพรรคก้าวไกลไม่ให้อภัยมันแล้วก็เอามันอยู่พรรคต่อ
<laughs> เขา
มา
ขับออกไปแล้วไงเพราะว่ามีมติที่ขับ
เอาก็จะมา ก็จะขับทำไมคุณก็บอกเขาสำนึกแล้วคุณก็ให้อภัยกันในพรรคแล้วประกาศต่อโซเชียลไปเลย
คือมองยังไงกับความเคลื่อนไหวของคุณเจี๊ยบในครั้งนี้เพราะถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับนักการเมืองในพรรคอื่นเนี่ยปฏิกิริยาของก้าวไกลอาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้
ด่าเละถ้าเป็นของคนอื่นนะ คุณเจี๊ยบอมรรัตน์จะออกหน้านี่เขาหายหน้าไปสามสี่วันตั้งแต่เกิดเรื่องทั้งปูอัดทั้งแจ้ไม่มีเคลื่อนไหวบนพื้นที่หน้าหน้าเฟซคุณเจี๊ยบสสอมรรัตน์เคลื่อนไหวทีเดียว บอกว่าผมไปผิดตึก <laughs>
อ๋อแล้ววันนั้นทำไมคุณเคไปผิดตึกคะ
ไม่ได้ผิดตึก
ตั้งใจไปที่นั่นใช่ไหม
คือคณะโปลิตบูโรที่สั่งซ้ายหันขวาหันได้เนี่ยถ้าคนติดตามการเมืองนั่งอยู่ไทยซัมมิต
เขามีโปลิตบูโรเหรอ
มันไม่มีได้ยังไงอ่ะพรรคการเมืองเมื่องั้นไอ้แจ้จะหลุดไอ้ปูคุณปูอัดจะรอดได้ไงอ่ะถ้าไม่มีโปลิตบูโรอ่ะแสดงว่าในพรรคเขาเนี่ยมันก็ต้องมีคนสั่งซ้ายหันขวาหันได้
คือคุณเคกำลังจะบอกว่าที่สสปูอัดรอบแรกไม่ถูกขับออกเพราะมีความใกล้ชิดกับแกนนำพรรคก้าวไกล
อืม เอามันแน่นอนอยู่แล้วส่วนหนึ่งเข้ามาเป็นกวนเป็นแก๊งของเขามาย้ายจากที่อื่นเข้ามาอยู่ตรงนั้นเขาก็มีกลุ่มก้อนมีนายทุนของเขาที่มายัดกันอยู่
แต่เขาปฏิเสธนะ
ธรรมชาติของคน คนทำผิดมันก็ปฏิเสธอยู่แล้ว เขาไม่ค่อยยอมรับอยู่แล้วพรรคก้าวไกลเคยยอมรับอะไรบ้างอะทำผิดก็โทษกฎหมายผิดตัวเองไม่เคยผิดคือสิ่งที่เขาพูดโจมตีคนอื่นเนี่ยสุดท้ายมันเข้าตัวพรรคเขาหมด
มันเหมือนขว้างงูไม่พ้นคอเนาะ
แล้วพรรคอื่นเขาก็ไม่เคยทำนะวันนี้ผมถามหน่อยสสห้าร้อยคนที่เลือกตั้งกันมาเนี่ยที่คุณไปกล่าวหาพรรคคนอื่นมีสสชั่วเลวสสบ้านคนเก่าไม่การเมืองเก่าไม่ดีวันนี้ที่มีคดีเนี่ยพรรคคุณทั้งนั้นเลยนะ